สวัสดีตอนกลางวัน วันที่แปด <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีตอนกลางวันวันที่แปดนะคะ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <laughs> แม่กินข้าวกลางวันแล้ว เมื่อกี้จัดให้แม่ <laughs> แล้วก็เข้ามาในห้อง <laughs> นี่พ่ออยู่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่กินข้าวกลางวันเสร็จหรือยังนะ ไปดูแม่กินข้าวกลางวันดีกว่า สวัสดีค่ะ ปิดไฟ ประหยัดไฟ
คนนะครับก็ต้องไปตามดูนะครับเพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ย
เฮ้ยแม่อยู่นี่ เฮ้
เห็นว่าจะมีอัยการ
ตะนาว กินข้าวกลางวันจ้า
ชุดหนึ่ง นะฮะที่จะมีการเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องของคดีนอกราชอาณาจักรด้วย เนี่ยครับลาก
ปลาดุกนิ่มไหมแม่
ซึ่งวันนี้นะคะครบกำหนดการฝากขังเจ็ดผลัดแปดสิบสี่วัน
ปลาดุกนิ่มไหม
ซึ่งศาลจะฝากขังผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ดคน
สวัสดีค่ะ
ก็คือของบอสพอลเนี่ยจะครบกำหนดในวันพรุ่งนี้ เก้า มกราคมนะคะ ทีนี้ก็ต้องลุ้นกันบ่ายสองนะคะว่าอัยการจะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหรือว่าสั่งฟ้อง คือถ้าสั่งไม่ฟ้องก็จะถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำทันทีค่ะ ในวันนี้นะคะ ห้าข้อหาที่จะต้องรอลุ้นในการสั่งฟ้อง ห้าข้อหามีร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือว่าแชร์ลูกโซ่ค่ะ
อืม
ร่วมกันประกอบธุรกิจฉ้อโกงประกอบธุรกิจตลาดขายตรงในลักษณะที่เป็นการชักชวนให้บุคคลเข้าร่วมเป็นเครือข่าย
กล้องเอียงเฮ้ย
แล้วก็มีการ ร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาตฉ้อโกงประชาชน แล้วก็นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทีมข่าวสอบถามไปที่ทนายความของบอสพอลและบอสของดิไอคอนกรุ๊ปทนายวิทูลเก่งงาม
อ๋อยังไม่ตื่นอยู่
คือทนายบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้เดี๋ยวรอ
ตื่นแล้วมั้งคงอยู่ที่ร้านแหละคงอยู่ที่บ้านแหละ
ที่อัยการแถลงบ่ายสองแล้วก็น่าจะยื่นฟ้องต่อศาลก่อนสี่โมงเย็น
อืม มันบอกว่ามันอยู่ที่บ้าน
และพรุ่งนี้จึงจะเบิกตัว สิบแปด บอสมาซักถามในชั้นศาล กำลังใจของ สิบแปด บอสในวันนี้ก่อนหน้านี้ที่เคยมีความหวังว่าอาจจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อครบเจ็ดผลัดตอนนี้ก็จะบอกว่าคือทุกคนกำลังใจดีจะบอกว่าทุกคนกำลังใจดีคงจะเป็นไปไม่ได้คือทุกคนทำใจมาหมดแล้วมันคงไม่มีอะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้
อืม
พรุ่งนี้การเบิกตัวของ
กล้องเอียง <laughs> ขาตั้งกล้องไม่มี
ไม่มีครับ อัยการก็ อ่านศาล
ขาตั้งป้องขาตั้งกล้องพัง
ตอน ตอนบ่ายสอง ถ้าพรุ่งนี้ฟ้องก่อนหกโมงเย็นคงไม่เบิกครับถ้าจะถ้าจะเบิกคือถ้าจะเบิกศาลศาลถ้าจะ
อ๋อ
มีอะไรอยู่ตรงนี้
เบิกพรุ่งนี้ก็มา ทุ่มสองทุ่มก็ พรุ่งนี้มากกว่า
แสดงว่าวันนี้จะไม่มีการเบิกตัวแต่ว่าค่อนข้างจะ confirm นะคะว่าน่าจะต้องมีการสั่งฟ้องในวันนี้แน่นอน
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบยังไม่ทราบเลยถ้าฟ้องนะก็แสดงว่าพรุ่งนี้เบิกตัว
ทางสิบแปดบอสเมื่อวานเขามีอะไรเป็นกังวลไหมคะเกี่ยวกับในเรื่องของการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง
คือไม่ได้กังวลนะครับคือมันไม่มีอะไรเลวร้ายมากกว่านี้แล้วครับกำลังใจก็ดีครับ คือเขาก็เกรงและรอลุ้นตลอดเวลาแหละว่าเขาจะโดนฟ้องหรือเปล่า ที่แหล่งข่าวระดับสูงใน ดี เอส ไอ นะครับก็ชี้แจงว่าตามขั้นตอนแล้วนะครับหากอัยการคดีพิเศษสั่งฟ้อง สิบแปด บอสเนี่ย ก็จะส่งฟ้องต่อศาลทันทีนะครับแล้วก็
กล้องเบี้ยว
สิบแปด บอสเนี่ยจะถูกคุมตัวต่อระหว่างรอการพิจารณาคดีแล้วก็สามารถยื่นขอประกันตัวได้นะครับแต่ถ้าอัยการคดีพิเศษสั่งไม่ฟ้อง สิบแปด บอสจะถูกปล่อยตัวทันทีครับแล้วก็จะส่งสำนวนเนี่ยกลับไปที่
อันนี้ นี่มัน
ดี เอส ไอ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่
แข็งเหรอ
แข็ง
ดี เอส ไอ นั้นลงความเห็นครับว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องถ้าไม่ฟ้องคดีจะจบ แต่ถ้าเห็นแย้งว่าควรจะฟ้องอธิบดี ดี เอสไอ นะครับต้องทำความเห็นกลับไปที่อัยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้อัยการสูงสุดเนี่ยนะพิจารณาชี้ขาดครับว่าเห็นพ้องตามอัยการคดีพิเศษ
ไส้กรอก อืม ซื้อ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 นั่น
หรือเห็นพ้องตามอธิบดี ดี เอสไอหรือเปล่านะครับดังนั้นครับวันนี้คุณผู้ชมครับต้องรอลุ้นนะฮะตอนบ่ายสองโมงกว่าๆเนี่ยครับอัยการคดีพิเศษนะครับว่าจะมีคำสั่ง
ไส้กรอก อีสาน
ฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ต้นข้าว
เติมข้าว
แต่
อืม
แต่เชื่อว่าน่าจะ น่าจะมีการฟ้อง กับคดีนี้ นะครับ นะครับ
วันนี้มีโอกาสค่ะ
แล้วแล้วที่มีอีกอันที่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของของดีไอคอนเลยนะ
ค่ะ
อันต่อไปเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลย
ค่ะเรื่องที่เราตามกันมาตลอดนะคะว่าทางสคบเองจะมีการเพิกถอนใบอนุญาตดิไอคอนในการทำธุรกิจตลาดแบบตรงเมื่อไหร่ล่าสุดวันนี้ค่ะมีเอกสารของทางสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้เผยแพร่ออกมา เนื้อหาสำคัญ ระบุว่ามีข้อเท็จจริงที่ได้จากการสอบสวนผู้เสียหายให้ถ้อยคำ ว่าผู้บริโภคไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทได้โดยตรงจะสั่งซื้อสินค้าได้ต่อเมื่อสั่งซื้อสินค้าผ่านตัวแทนจำหน่ายเป็นเอกสารที่เผยแพร่เกี่ยวกับ ดิไอคอน นะคะประกอบกับมีผู้เสียหายให้การว่าสามารถชักชวนให้ร่วมลงทุนเป็นตัวแทนจำหน่ายในตำแหน่ง dealer เป็นเงินลงทุนจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทผู้ชักชวนจะได้รับค่าตอบแทนจากผู้สมัครรายใหม่เป็นเงินหนึ่งหมื่นถึง
อันนี้เย็น
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อหนึ่ง
จะอุ่นเหรอ
dealer
เดี๋ยวอุ่นให้
พฤติกรรมดังกล่าวของบริษัทรวมทั้งวิธีการในการดำเนินธุรกิจ
ไม่มีไม่ร้อนแล้ว
ก็ไม่ได้เข้าเว็บอะ
มีลักษณะที่ไม่ได้มุ่งเน้นในการขายสินค้าให้กับผู้บริโภคแต่กลับมุ่งเน้นให้สมาชิกรายเก่าหาสมาชิกรายใหม่เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนผู้ใดได้ลงในส่วนประกอบการที่มีผู้สมัครรายใหม่เป็นตำแหน่งดีลเลอร์ต่อกันไป
อืม
ผู้ก่อตั้งธุรกิจของบริษัทมีลักษณะเป็นการชักชวนให้คนเข้าร่วมเป็นเครือข่าย เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติขายตรงและขายตรง
สวัสดีค่ะกินข้าวกลางวันค่ะ
ดังนั้นเลขาธิการของสคบในฐานะนายทะเบียนจึงมีคำสั่งเพิกถอนทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดต่อตรงของบริษัทเมื่อ
โอ้ย
เจ็ด มกราคม
ทีมข่าวขอเช็คนิดนึงนะฮะว่าอันนี้เป็นเอกสาร
น้ำมันกินเอง
อันนี้ชัวร์ อ่าจะได้รู้เลยว่าตอนนี้มีการ
สวัสดีค่ะ
อะไร
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกกินข้าวนะคะ
บางคนก็บอกว่า
<laughs> พบกัน
อ่าบางคนก็บอกว่าจริง
เช้ากลางวันเย็นตอนกินอาหาร <laughs>
อ่าอันนี้นะฮะเดี๋ยวขอเช็ค สคบเลย จะได้รู้เลยว่าเอกสารที่มีการลงตรงนี้มันจริงหรือไม่จริง
อันนี้ปลาเค็มนะคะ ปลาอินทรีเค็ม
ถ้าไม่จริงนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะ
ใช่ค่ะเพิกถอน
ถูกไหมฮะถ้าเอกสารนี้เป็นเอกสารจริงนะแล้วเพิกถอนแบบนี้จริงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าของของยายเอกเนี่ย
อันนี้แหนมนึ่งสุก ปลาดุกย่าง
ขายไม่ได้เลย
<laughs> แม่กินไปครึ่งตัวแล้ว
ถูกไหมถ้าขายคือผิดกฎหมายเลย นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้น อันนี้คุณอัจฉริยะก็เป็นคนที่เคยไปร้องเรื่องนี้เหมือนกัน นะ แต่เรายังไม่รู้ว่านี่คือมันจริงหรือไม่จริงนะต้องมีนะ อ่าเพื่อความเป็นธรรมของเขาด้วย เนี่ยครับเดี๋ยวจะสับสนกันไปหมด
ไข่เจียวกระเทียม <laughs> เจียวเองเมื่อเช้า
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวกลางวันกันหรือยังคะ
ฉันชอบที่นี่ไม่ใช่หรอ ที่ที่สำเพ็งที่ไหนเนี่ย ปีนี้ปีอะไร
พุทธศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
นี่ฉันย้อนมารัชกาลที่สามเลยเหรอวะเนี่ย
ไส้กรอก นี่ <laughs> ไส้กรอก ไส้อั่ว
รีบค่ะเราต้องรีบบอกสำคัญกว่านี้ดิวะ
ไส้กรอกไส้อั่ว
แข็งแข็ง
ย้อนเวลา หมดหรือไม่ก็มายับยั้งการล่า
ฮะ
แข็ง
อาณานิคมอะไรเงี้ย
อืม ทุกที่มันจะแน่นแน่นซุยๆเฮ้ย
อืม
ใครวะ
ตั้งแต่หล่อนตกน้ำหล่อนก็ดูไม่เหมือนหญิงสาวอีกเลย
นี่
ฉันไม่ใช่ปีศาจเรื่องอื่น
<laughs> อันใหญ่ไส้กรอกไส้อั่ว
ที่ที่ฉันจากมาเนี่ยฉันเป็นนางเอกละครเจ้าค่ะ
นี่หล่อนลืมเรื่องของเราไปแล้ว
เออ
หรือแสร้งเป็นจำไม่ได้พิมก็อย่าให้ฉันเสียใจกันแน่
ที่ฉันรอได้หมดเพราะน้ำปากเลยนะ
กินกับข้าวเหนียว
ไม่มีทางสมหวังหรอก อยู่ที่นี่อ่ะฉันเจอแต่ดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี คงไม่มีโอกาสได้ชูคอเหมือนหงส์แล้วล่ะเจ้าค่ะ
ต่อให้หล่อนจะเป็นห่านหรือหงส์ฉันก็ชอบที่หล่อนเป็นแบบนี้นะ
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามจุดสาม ดูมือถือกดสาม plus
โชคชะตากลั่นแกล้ง ให้ฝัน
สวัสดีค่ะ ทานข้าวค่ะ <laughs>
แค่พอหา
บ้านนี้ก็มาแล้วเหรอ
แต่อยากรู้ว่าใช้
ไม่รู้เลยเสียงคุยกันด้องแดงด้องแดง
อืม
ไปขายของมั้ง เตรียมของไปขายได้มั้ง
วันพุธเหรอ
ขอบคุณมากนะ
เออ
ที่รู้สึกดีกับคนโง่ๆอย่างฉัน
ถ้าดาวดวงนี้ดับไป
ไส้กรอก
ดาวอีกดวงก็จะส่องแสงให้คนอื่นใช้
เพลงพยัคฆ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาเริ่ม ยี่สิบ มกราคมนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม โดยบริษัทไอสแลกจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สี่สิบห้า ปียันมาก เพราะคุณเลือกเรา
กินข้าวเหนียว
ชีสโบชีสอบแห้งเต็มรสทุกคำโดยบริษัทอาหารยอดคุณ
<laughs>
กลับมานะครับเช็คมาเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นอีกทีหนึ่งนะ นี่ครับ เอกสารฉบับนี้ของสคบนะครับที่มีการเพิกถอนทะเบียนนะฮะการประกอบธุรกิจ
อันนี้ถ้า ถ้า ถ้านั่นนะ
นะครับตลาดขายตรงของบริษัทไอคอนกรุ๊ป
ถ้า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 มันแข็งนะ
ฉบับนี้
ฮะ
ถ้ามันแข็งครับ
เป็นฉบับจริงนะครับ
เย็นนะ
เป็นฉบับจริงนะครับ
เอาทอดเอ่อทอดใส่
เราเช็คกับทางฝั่งของสคบมาเรียบร้อยยืนยันมาเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใส่ปลาร้าเอ้ย ทอดทอดใส่อย่างเงี้ย ทอดใส่น้ำปลาเออ
แล้วทางเพจ ที่เป็นทางการของทางสคบเนี่ยเขา
น้ำปลา
เสียดายไข่
ลงด้วย นะ
หืม
ที่เราต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ
เสียดายไข่
ถือไปใครอ่ะ
ทราบมา ก็มีคนของทางฝั่งไอคอนเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นของปลอม
ก็ไม่มีคนกินนะ
ค่ะ
มีการไปพูดเป็นของปลอมเพราะฉะนั้นเลยอยากจะพิสูจน์ให้เห็นจริงๆว่ามันคือของจริงนะ นะไม่ใช่ปลอมนะครับ
สินค้าก็จะขายไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น สินค้าของไอคอนกรุ๊ปตอนนี้คนที่อยู่ในมือแล้วจะขายออก
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันค่ะ
ขายไม่ได้นะ
อืม
ขายคือผิดกฎหมายเลย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ของไอคอนนะครับ
ให้กำลังใจแม่ลูก
เนี่ยครับ
อืม
เราก็ต้องรอฟังวันนี้บ่ายสองด้วย
จ้า
ใช่อันนี้รอบ่ายสองนะครับ
ระวังนะเอามือบี้ๆก่อนเดี๋ยวก้างติดคอ
ว่าอัยการ
อืม
นะครับจะมีการสั่งฟ้อง สิบแปดบอสไอคอนหรือไม่นะครับ
มันไม่ติดเอ้ยมัน ติดคอทีหลังแต่มันจะตำเหงือกก่อน
แต่ของทางฝั่งบอสออส
อืม
วันพรุ่งนี้เขาก็จะหมดกำหนดวันพรุ่งนี้เพราะเขาเข้าไปสุดท้าย
ใช่
หนึ่งวันช้าไปหนึ่งวันเพราะโดนตอนนั้นเขาโดนสอบสวนกลางสอบอยู่ก็เลยเข้าไปช้า
ค่ะ
ทำได้ไหม
จำได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าสั่งไม่ฟ้องก็จะปล่อยตัวเลยนะคะคนนี้
ครับ โอเคตามนี้นะครับแล้วเขาบอกว่ายังมีชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดนะที่จะมีการฟ้องร้องกันอีกหรือว่ามีการดำเนินคดีกันนะครับก็คือเรื่องราวของ สินค้าที่มันออกไปสู่ราชนอกนอกราชอาณาจักร
เหงือก
เป็นประเทศอื่นเนี่ยที่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการตั้งอัยการขึ้นมาในการสอบเรื่องนี้ด้วย
ว่าตอนนั้นมีผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ เนี่ยนะครับคือเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วฮะแต่ต้องไปดูนะครับว่าทางฝั่งของคุณแซมคุณกันและคุณมีนเนี่ย
อืม
จะได้ประกันตัวมาก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ เพราะว่า
อร่อย
ก็ต้องว่าไปตามฐานความผิดต่างๆนานานะฮะ เพราะพอครบกำหนดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปดูกันก่อนว่า ทนายเขาจะสู้ในมุมไหนกัน นะถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคุณมีนเขาบอกว่าเขา
เดี๋ยวนี้แม่กินไก่ทอดได้ป่ะเนี่ย
เพิ่งจะเข้ามาไม่กี่เดือนหรือคุณแซมเข้ามา
อืม
เอ้าเมื่อวานก็ไม่บอกว่าไม่ต้องซื้อ
ไม่กี่เดือนก็ต้องไปว่ากัน ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรยังไง นะครับแต่ว่าเหล่าบอสหรือว่าทางฝั่งของบอสพอลถ้าเกิดว่ามีการฟ้อง
ซื้อมาก็หมั่นกิน
อืม
จะหมด
ให้โชเฟอร์กิน
อืม
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดยังมีลูกค้าไหม
วันนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีอีกแล้วเหรอโอ้ยอยากช่วยลูกค้า
อยากอ่านมากเลยค่ะ
อยากอ่านมากเลยอ่ะอืม
อืม ไม่เข้าแล้วนะคะ
โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้โหนกระแสนะครับเป็นเรื่องราวเบาๆวันนี้ไม่ได้หนักอะไรนะฮะก็เป็นประเด็นเรื่องราวของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคือไปตกลงกับว่าที่เจ้าบ่าวว่าจะจ่ายเงินเนี่ยนะฮะแสนห้าปรากฏเจ้าบ่าวเขาบอกเขามีห้าหมื่น เจ้าสาวเขาบอกไม่ยอม เจ้าบ่าวบอกว่าหลังจากนั้นแหละฮะเจ้าสาวไปถล่มบ้านก็พังหมดเลยอุนี่มาทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ
มาเคลียร์กันเลย เจ้าสาวนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับไปไหม เดี๋ยวเจ้าบ่าวเขาจะมานั่งด้วยนะหนูรู้ใช่ไหมลูก
รู้ค่ะ
จะกลับไปพบกับเขาไหม
ไม่แล้วค่ะ
ไม่กลับนะ ถ้ากลับหรือไม่กลับบอกพี่ก่อนพี่เดินเดินรายการถูก
ไม่กลับค่ะ
นะ
ไม่กลับ
ไม่กลับนะ
ค่ะ
ไม่กลับพี่ก็ถามเต็มที่นะ
ค่ะ
ถ้ากลับบอกนะหรือจะให้พี่เอาอาหารหมามาตั้งเมื่อวานไอ้ทองดีมันกินเหลือไว้
อื
พี่ได้กินต่อกันเลย
ไม่กลับ
ม
ไม่กลับค่ะพี่
ไม่กลับใช่ไหมลูก
ค่ะ
มา
ค่ะ
นี่เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนไปถล่มบ้านด้วยขนาด
โมโหค่ะ
โอ้โหนะยอมรับไปทำจริงนะ
ค่ะทำค่ะทำค่ะ
แล้ววันนี้ที่เราจะคุยจะคุยในมุมไหนเนี่ย
ก็ ไม่ได้ ที่เขาโพสต์อะค่ะ
ที่เขาโพสต์โพสต์ว่าอะไรลูก
ก็ว่าไม่ได้เงินแสนห้าก็เลยไปพังบ้าน
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
ค่ะ ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ที่เขาโพสต์นะคะ
นี่ เฟซบุ๊ก บอกเลยเบาแน่ใช่ไหม เบา ไม่มีอะไรเรื่องเคยๆที่เราเคยทำกันไง นานๆทำด้วยผัวเมียเมื่อก่อนทำบ่อยนี่ทำงานเห็นไหมทำที่ทำที่แล้วมันจะไปเป็นข่าวอยู่ด้วย ไม่เป็นไรถึงน้องจะดีกันพี่ก็ยินดีแค่ไหนน้องจะดีกันมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมแต่ก็จะไปทำร้ายกันอีกนะเออแต่ว่าพี่ก็พร้อมนะเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้ทองดีมันทิ้งอาหารไว้
เอ้า มันดีกันแล้วมาออกโหนกระแส
จากเมื่อวาน
มันกินแล้วด้วยเดี๋ยวพี่
เอ้ยแม่อิ่มแล้ว
คุยเลยคุณผู้ชมครับ
ติดตามกับพี่หนุ่มค่ะหมดเวลาของช่วงวันทันเหตุการณ์สวัสดีค่ะ
<laughs> มืดมืด แม่อิ่มแล้วค่ะ <laughs> แม่อิ่มแล
โอ้ย้หาไปเหน็บ
ว
หาไปเหน็บ
สวัสดีค่ะ แม่อิ่มแล้วค่ะ นางเอยืนอยู่นี่
ล้างมือ เปื้อนปลา เปื้อนข้าว
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ แม่เดินไปนู่นแล้ว <laughs> ตามไปตามไป
อิ่มอิ่มอิ่ม
<laughs> ขอบคุณทุกท่านค่ะ แม่อยู่นี่ <laughs> ขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่ลูกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ